ได้ไหม เอาละ ไอ้ฟอลคอนไปไหนแล้วล่ะ
ข้าให้มันไปรอที่นู่นแล้ว
ที่ไหนหรือ
เอามาเด้อโลก
โว้ไปทำอะไรหรือ
สายเรา สายเราน่าจะมากันแล้วแหละ หนึ่งเมตร กลางหลัง ไม่ได้แล้วสินะ
ข้าว่าได้นะถ้าท่านลอง
ถ้ารอบนี้ข้าว่าน่าจะ ข้าน่าจะยาวเลยแหละ
อืม อย่ากลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดพ่อข้าได้สอนไว้นะท่าน
<laughs> ไปอำเภอดูนะสาย
จ้า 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 จ้า
อาราคาดยิงทักทาย
จ้า จ้า
สบายดีไหมเนี่ยไม่เจอหน้านาน
สบายดีท่าน
เจ้าเจอแม่หญิงคนนั้นไหมเจอแม่หญิงคนนั้นบ้างไหม
สบายดีสุดๆเลยล่ะ จ้า อะไรหรือ
ข้าคิดออกแล้วถ้าเราเจอแม่หญิงเราจะให้มันจ้าง ไอ้จี้ ไอ้นั่นอ่ะไอ้พวกที่มาทำร้ายเจ้าน่ะไอ้ที่มันจ้างน่ะให้มันทำร้ายอีกทีนึงจะ
โอ้ ได้เลยล่ะ
นั่นแหละ
เอาล่ะถ้า ข้าว่าถ้าเรารวมกับ เอ่อกอนซาเลสใช่ไหม
ใช่แล้ว
ข้าว่าไอ้พวกเวนั่นคงจะมุดหัวหนีไม่ทันเลยล่ะท่าน
ข้าเกรงว่าไอ้พวกกอนซาเลสอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกับพวกนี้ด้วยแหละเพราะมันใส่นะเป็นหมีเหมือนกันไม่ใช่หรือไง
จ้า จ้า ย่า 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 ย่า
ไปไหนน่ะ
ย่า ข้าจะไปทำลำกล้องก่อน
อืมเจ้ามีบัตรตีบวกเยอะหรือไง
โอ้ข้ามีเป็นล้านเลยท่าน
เจ้าสนับสนุนงั้นเลย
ไม่ละ ข้าเดินเตะๆแล้วข้าก็เก็บมาได้ละโอ้
อืม
ถามซื้อดาบปืนให้ข้าทีได้ไหม มีใครขายหรือเปล่า
จัดไปได้เลยราคาที่ย่อมเยา อาราสหาย
ได้นะท่าน
โว้เก็บปืนหน่อยสิสหาย ใจคอจะถือปืนกันอย่างเดียวเลยหรือ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะ
ขอโทษนะท่าน
ปล่อยก่อนกัน
ฝากไว้ก่อนหรือ แม่นาง
เปิดไม่ได้
โว้ข้าทำสำเร็จละ
ขายไหม
เอาละ ข้าต้องการนะ
หมายถึงหมายถึงปืนเหรอท่าน
โอ้ตายแล้ว
ดาบปืนละ
ไม่มีละตรงนี้ไม่มีใครขาย
ไม่มีอะท่านไม่มีอะ
ไม่มีอะไรท่าน
ไม่มีหรือ ไม่เป็นไร
ไม่มีอะ
ไอ้ข้าถามอะไรเจ้าหน่อยได้ไหมทั้งสอง
อะไรอะไรดิ
ว่าไงอะ
เจ้ารู้รังคนเผ่าชนเผ่าไหม
ชนเผ่า
ใช่แล้ว
ข้าไอ้ที่ ชนเผ่าอยู่อายูนใช่ไหมอะ
ใช่แล้ว
ไอ้เขตเขตทะเลทรายตรงนี้ใช่ไหมอะ
ใช่แล้ว
เออ มันเป็นธงสีแดงอะนะ
ข้าจะไปมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงไหน
เออท่านเปิดแผนที่อะแล้วก็ท่านลองเลื่อนเลื่อนไปดูด้านขวานิดนึงอะท่านจะเห็นรูปเกือกม้าก็ท่านลองซูมไปดูอะ
อร่อยหรือท่านท่านหาอะไรกันหรือ
โอ้ ไม่มีอะไรอะเออท่านท่านแล้วก็ท่านจะเห็นรูปธงแดงอะ
อร่อยชะมัดเลยล่ะ
อืมตรงนั้นใช่ไหม
เนื้อย่างรสโอชะล่ะท่าน
ใช่แล้ว
หายข้าหิวนะ ไอ้พวกนั้นอยู่กันเยอะไหม
อะไรนะ
มันอยู่กันเยอะไหมไอ้พวกชนเผ่านะ ข้าไม่ค่อยถูกชะตากับพวกชนเผ่าเท่าไหร่
ข้าไปแอบดูมาข้าไม่เจอใครเลยอะ
งั้นข้าจะไปเผารังมันก่อน
อืมนั่นเป็นเรื่องที่ดี
เจ้าอิกี้ไป
เราแล้วพบกันนะสหายสหายเกลอละ
โอเคอะ
เอาละท่านขี่ได้เลยนะ ตามใจโอ้ข้าว่าไปที่ท่านแล้วล่ะ สหาย
ถ้าวันไหนอย่างนั้นเดี๋ยวข้ามา
ได้เลย
ขอหลับตาก่อน
ได้เลยล่ะ
อ๋อเพื่อนข้าหายไปแล้ว
โว้ว
ว้าว
หายไปไหนหรือ โว้วนั่นท่านกำลังทำอะไรหรือ
ข้าหาไม่เจอ
เออ ข้ากำลัง แบกตัวนำโชคข้านะ
ออกกำลังกายหรือท่าน
ตัวนำโชคข้านะท่าน อ่ะพกตัวนี้ไปแล้วข้าตีปืนติดนะ
ข้าขอได้ไหม ถือว่าทำทาน
ได้ท่าน นี่เลยท่าน
ขอบใจท่านมากล่ะ
ท่านจะเอาไปทำอะไรอะเอาไปย่างกินเหรอ
ข้าทำแบบนี้ให้ท่านเห็นนะสหาย เอาละเวลาเราใช้อะไรเสร็จแล้วแล้วก็ควรจะทำยังไงท่านมาดูนี่นะ เราควรจะทำให้มันเป็นประโยชน์ที่สุด
ทำอะไรอะ
โว้วโว้ว
โอ้โอ้ มันสุกหรือยังอะ
ยังละท่านมันไม่โดนเลยล่ะท่าน อ้าอ้า
โอ้เป็นไรอะท่านเป็นไรอะ
อ้า อ้า
เป็นไรไหมท่าน
ท่านเป็นไรอะ
อ้าข้าเกือบไปแล้วล่ะท่านดีนะ ข้าใส่ชุดกันร้อน
โอ้ ทำมาจากอะไรอะ
ทำมาจากผ้าใยของธัญพืชบนโลกนี้ล่ะท่าน
โอ้ ท่านไหนใครทำให้อะ
ถ้าฉันตัดเย็บทำให้ข้านะสหาย
โอ้ตัวเท่าไหร่อะ
ตัวละ สองหมื่นเหรียญเลยล่ะ
โอ้
เอาล่ะท่านมี ผ้าพันแผลให้ข้าไหม
โอ้โอ้โอ้ท่านท่านโทษนะอะไรท่าน
ท่านจะซื้อหรือเปล่าอะ
ท่านจะขายหรือ
ของมันก็เป็นเงินเป็นทองอะ
อืมเอาละไม่เป็นไรแต่ถ้าข้าเจอท่านรอบหน้า ข้าก็จะคิดซะว่าเรื่องของท่านกับข้าเป็นแค่ธุรกิจนะท่านโอ้ได้เลยนะ
โอโอเคโอเค งั้นข้าก็ให้ก็ได้อะ งั้นข้าก็ให้ท่านจะได้
เอาละข้ามีเลขนำโชควันนี้อยู่ที่สองหกห้านะสหาย
สลักอะไรอะ
ใจดียิ่งนัก
สมควรอย่างยิ่งแก่การที่พวกข้าจะพบเจออีกครั้ง
โอเค ได้เลยอะท่าน
ถ้าท่านมีด้ามปืนขายท่านมาติดต่อข้าโดยตรง อยู่ที่อามาเดโล
ได้เลยอะ อามาริโล
ข้าอยู่ตรงนั้นใช่แล้ว
เอาละหายเพราะท่านแล้วล่ะจริงๆแล้วล่ะ
พวกท่านคืออะไรอะ พวก
พวกท่าน
คืออะไรหรือ
ท่านชื่ออะไร ไม่ครับพูดผิดอะขาลิ้นพันอะพวกท่านชื่ออะไรอะ
ข้าเป็น
<laughs> คืออะไร
ข้าชื่อแจ็ค
แจ็ค
ใช่แล้ว
แล้วคน ข้างหลังอะ
ข้ามีนามว่าดอลสัน
โดสัน โอเค
อืม ไปเจอกัน
ไว้เจอกันนะสาย
ได้เลย แล้วพบกันนะระวังตัวนะท่าน
แต่ข้าจะบอกพวกท่านไว้ว่าตรงเนี่ยใช้เสร็จแล้วเผาทิ้งซะเชื่อข้าสิ
ข้าขออีกที
ใช้เสร็จแล้วก็เผามันทิ้งซะตรงเนี่ย
เจ้าไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวข้าจะทำให้ดู
ไม่เห็นนะ
ให้ข้าสอนไหม
โอ้ โอ้
นั่นละท่านใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งละ
ใช้เสร็จแล้วก็เผาทิ้งซะ
ไม่ค่อยจะดีอะข้าว่า
มันเป็นเรื่องที่ดีละท่านลองดูนะ
ใช่แล้ว
ไม่ค่อยจะดีอะข้าคิดนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะไอ้พวกชนเผ่ามันจะมาใช้ต่อ
ใช่แล้วล่ะ
โอ้
เผาทิ้งไปหมดซะเชื่อข้า
มันมี จุดทำงานของพวกชนเผ่าอะท่าน
แต่ข้าเห็นมันแวะมาบ่อยอยู่นะ
ที่ไหนหรือ
พวกท่านพวกท่านรู้หรือรู้ใช่ไหมอะ
ข้าพอรู้ข้าอยากรู้รังมันเฉยๆข้าจะไปเผามันอ่ะ
ได้เลยอะโอเคไว้เจอกันอะ
เอาล่ะเราจะไปกันสองคน
ได้เลย
สองคนเราจะ คล่องตัวกว่า
อืม
ส่วนสหายเราน่าจะรออยู่ตรงนู้นไม่เป็นไรให้มันรอไปก่อน หรือว่าเราจะไปบอกสหายให้เราไปด้วย
ได้เลย
อามาได้โลกไปทางไหนเนี่ยข้าไม่ได้มานาน
ข้ามาหลังท่านไม่กี่นาที ทำไมท่านไม่ mark ล่ะท่านฮะทำไมท่านไม่ mark เฮ้ ทำไมท่านถึงไม่ mark ล่ะ
ถ้าเราเข้าไปในพื้นที่มันเราจะโดนทำร้ายได้เลยนะเจ้ากลัวหรือเปล่า
ใช่หรือ
เจ้ากลัวหรือเปล่า
จะโดนเลยหรือท่านข้าว่ามันคงไม่ป่าเถื่อนเหมือน ช่วงที่ดีเราไม่ได้ปกครองอามาดิโลละ
ดีครับ
อืม
อามาดิโลเนี่ยลุกเป็นไฟแล้วท่าน
ใช่แล้วตอนเนี้ยนะ
ใช่แล้วล่ะแต่เหมือนว่ารัฐบาลกลับมาคุมตัวพวกเวรนั่นกลับไปหมดแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> ผมท่านเดี๋ยวพี่สฮักด้วยนะครับผม
อามาเดโลสงบศึกแล้วใช่ไหมตอนนี้
ใช่แล้วล่ะ
ข้าภาวนาให้สหายเราอยู่ตรงนั้นให้ครบสามคน เราจะได้ไปลังโจรกันต่อ
ได้เลย ยังไม่มีการเตือนจากรัฐบาลใช่ไหมว่ามีคนขุดพบ
เอาเสร็จ
รังโจรยังใช่ไหม ถ้ายังก็คงจะไปได้เลยล่ะ
เอาว่ายังนะข้าไม่แน่ใจแฮะ ถามไอ้เจ้าเตี้ยไอ้เจ้าเตี้ยอัปเดตข่าวสาร
อืม
แล้วเจ้าไปรู้รังโจรกันได้ไงเนี่ย
ข้าไปกับเอ่อมาร์ตินล่ะ
เจ้าเนี่ยนะ
ใช่แล้วล่ะ มาร์ตินมาเจอแล้วมาร์ตินก็พาข้าไป โอ้ข้าลืมไปว่ามันเป็นชนเผ่า กอนซาเลสมันสามารถทำการค้าขายกับเราได้นะ ข้าเห็นมันสะพายธนูล่ะ
อืมมันเป็น ชนเผ่ากันเลย
ใช่แล้วล่ะ ไม่แน่สิ่งที่เรากำลังจะไปตามหากันอาจจะเป็นพวกมันก็ได้
เจ้า
เฮ้ย
เจ้า
รู้ไหมว่าการที่แซงข้าจะเป็นยังไง
เจ้าทั้งสอง
มาท่าน
โว้วไอ้หนูแกลงมานี่สิ
ลงมานี่สิ
โอ้
โอ้
ข้าบอกให้ลงมา
แกลงมานี่สิ
จะมีธุระด่วนนะท่าน
แกลงมานี่
ใจเย็นๆนะ
ข้าบอกให้ลงมา
สิแกลงมานี่สิเร็วๆลงมาเดี๋ยวนี้สหายจะลงไหม
ข้ามีธุระนะ
ไอ้หนูน้อย
ทำไมอะท่าน
ลงมานี่สิ
ใจเย็นสิ
ใจเย็นท่านใจเย็นท่าน
ข้าบอกกับเจ้าดีๆเจ้าไม่ฟังใช่ไหม
ข้าไม่ต้องการมีเรื่อง
ลงมาสิ
ท่าน
หืม
แล้ว
ใจเย็น
ข้าว่าเจ้าลงมาก่อน
ท่านมีอะไรเราลองคุยกันก่อนไหมท่านเก็บปืนก่อน
อ่าท่านเก็บปืนก่อนได้ไหม
ข้าคุยเนี่ย ลงมาก่อนสิเดี๋ยวข้าเก็บ
ข้าพูดกับเจ้าดีๆแล้วนะสหายลงมาเซลงมานั่น
อ่า
อ่า
แหละ
เจ้าจะไปไหนกัน
ข้าจะไป
ข้าเหรอ
เจ้าจะไปอามาเดโลใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไปทำอะไร
หืม
ไปทำอะไร เฮ้ย
ข้าจะไปขุดสุสานน่ะ
ขุดสุสาน
ใช่
เจ้ามีกันอยู่สองคนจะไปสุสาน
ใช่แล้ว
อืม
อันนั้นคือธุระของเจ้าใช่ไหมที่เจ้ารีบไป
ใช่ท่าน
อันพวกข้าไม่ใช่ธุระของเจ้าหรือไงที่ข้าเรียกพวกเจ้าลงมาเนี่ย
แล้วท่านมีอะไรกับพวกข้าล่ะ
ข้ามีสิถามไอ้หนุ่มคนนี้ดูสิ
เอาไอ้หนุ่มนี่ดูสิ
ว่ามันเคยซื้อขากับข้าไว้ใช่ไหม เมื่อช่วงสองวันก่อนน่ะ ท่านได้มาซื้อบัตรทองกับข้าใช่ไหมไอ้หนู
ไอ้หนู
ใช่ท่าน
ท่านต้องการมันอยู่ไหม
บัตรบัตรบัตรทองหรือค่าซื้อบัตรเพิ่มเปอร์เซ็นต์เตียอาวุธนะท่าน
ใช่แล้วล่ะมันก็คือบัตรเดียวกันใช่ไหมบัตรทองเพิ่มเปอร์เซ็นต์
ใช่
ใช่แล้วท่าน
ท่านมีอะไรอะท่าน
ท่านข้ามีห้าใบ
อืม
ท่านสนใจซื้อไว้ใช่ไหมเพราะว่าท่านบอกให้ข้ารอพี่ท่านและท่านก็ไม่ติดต่อมาเลยใช่ไหม
ก็ข้าไม่มีเลขนกท่านแล้วก็ข้าตอนนี้ข้าไม่ต้องการแล้วเพราะว่าวันนั้นท่านยิงข้าไม่ใช่เหรอ
โว้ ข้ายิงท่านเพราะอะไรหรือเพราะท่านไม่ทำตามกติกาที่ข้าวางให้ท่านไม่ใช่หรือว่าไม่ใช้อาวุธแต่ท่านควักปืนมายิงไอ้หนุ่มคนนั้นใช่ไหม หืม ใช่ไหมพ่อหนุ่ม
ฮะข้าไม่ใช่ ทำไมอ่ะ
ท่านควักปืนยิงไอ้หนุ่มตัวอ้วนคนนั้นใช่ไหม
ใช่ ได้แต่ข้าไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เจ้ายิงสหายข้าหรือ ข้าถาม
อืมมันคือสหายท่านเลยมันบอกเขาบอกว่า เขาไม่รู้จักกับท่านอะ เขารู้จักกับพวกท่าน
ยิงไอ้เตี้ยใช่ไหมหรือไอ้อ้วน
ยิงไอ้อ้วนล่ะ
เจ้ายิงสหายข้า
อืมข้าไม่ได้ตั้งใจนะท่าน
เจ้านั่งลง ข้าบอกให้นั่ง
นั่งสิท่าน
ข้าบอกให้นั่งลง หมอบ
ใจเย็นๆท่าน
หมอบ
โอ้กูตายยังไม่จะตายอยู่แล้วไอ้สัตว์ โดนแทบทุกนัดเลยนะแม่งไม่ตายได้ไงวะ เฮียคุย
มาละคาบ
ไอ้จัดกูนี่ ไอ้จัดกูที่มีนี่วะ ลืมใส่กระสุนปะวะ แต่คงไม่ลืมหรอก
เป็นไงล่ะ
โอ้เอาละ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 